สังเกตดูเด็กชายคนนี้กำลังยกปรสิตจากต่างดาวขึ้นเขาติดมันใส่หลังของตัวเองเขากำลังเพลิดเพลินกับความสุขที่มันได้มอบให้สัตว์ประหลาดต่างดาวอยู่ข้างหลังรู้สึกพอใจมากเด็กชายหันหลังแล้วบอกว่าสัตว์ประหลาดต่างดาวคือพ่อของเขาเขารีบเข้าไปเปิดกรงเหล็กให้สัตว์ประหลาดออกมาแต่ในตอนนั้นพ่อของเขาได้รีบเข้าไปห้ามรีบดึงเขาออกรีบดึงเอาไอ้ตัวสัตว์ประหลาดออกจากลูกของฉันลงเด็กชายเห็นคนมาขวางทางเขาหันหลังมาดูแค้นมากตอนนี้สัตว์ประหลาดกำลังบงการเด็กชายอยู่หนึ่งคือปล่อยสัตว์ประหลาดออกมาสองคือฆ่าสัตว์ประหลาดนี้ตายซะถ้าไม่งั้นสัตว์ประหลาดจะถูกลงโทษจากข้างบนคุณพ่อหงุดหงิดกับรูปร่างหน้าตาของลูกชายตอนนี้รีบเข้าไปดึงกระดูกออกจากหลังของลูกชายแล้วเด็กก็ไม่โดนสัตว์ประหลาดควบคุมอีกแล้วสลบลงกับที่และหยุดใบหน้าอันน่ากลัวลงลูกชายอาสาเอากระดูกปรสิตจากต่างดาวขึ้นใส่หลังของตัวเองทั้งหมดนี้เป็นเพราะอะไรนักเชี่ยวชาญก็แสดงอาการไม่เข้าใจเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดขาดน้ำคุณหมอได้เอาน้ำไปรับใช้สัตว์ประหลาดทุกวันนักเชี่ยวชาญข้างๆอยากวางยาสลบสัตว์ประหลาดเพื่อผ่าร่างสิ่งที่มีชีวิตสัตว์ประหลาดกำลังนั่งคิดเงียบๆฟังพวกเขาคุยกันตอนกลางวันคนน้อยลงนักเชี่ยวชาญพูดเสร็จก็ทำทันทีเขาเปิดหน้าต่างห้องขังออกอยากฉีดยาสลบใส่ตัวมันไม่นานหลังจากนั้นเขาโดนมันจับรัดแน่นพาตัวเองเข้าหาที่ตายแต่คนอื่นได้ยินเสียงดังรีบวิ่งเข้ามาดูหมอผู้หญิงรีบเอาที่ช็อตไฟฟ้าแทงใส่ตัวสัตว์ประหลาดแต่ยังช้าภายเพียงหนึ่งก้าวผู้เชี่ยวชาญได้เสียชีวิตแล้วล้มลงพื้นสัตว์ประหลาดยืนดูทำสายตายั่วยวนเรื่องนี้ถ้าประชาชนรู้จะเกิดความปั่นป่วนแน่กัปตันออกคำสั่งให้กำจัดไอ้สัตว์ประหลาดนี้ทันทีหมอผู้หญิงไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดตอนนี้การวิจัยกำลังคืบหน้าครั้งใหม่ไม่สามารถให้นักวิจัยต้องมาเสียสละชีวิตแบบไร้ประโยชน์หลังจากที่โต้แย้งกันได้ไม่นานกัปตันให้เวลาพวกเขาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงการวิจัยเสร็จต้องฆ่ามันทันทีหลังจากวิจัยได้หนึ่งวันปรากฏเห็นในปากของสัตว์ประหลาดมีกรามบนที่อ่อนนุ่มนั้นน่าจะเป็นศูนย์ประสาทที่เชื่อมต่อกับฐานของเนื้อเยื่อสมองเพื่อยืนยันจุดอ่อนนี้คุณหมอจะเสี่ยงดูอีกครั้งจับมีดเล็กติดตัวแล้วจับน้ำไปให้สัตว์ประหลาดเหมือนทุกครั้งสัตว์ประหลาดก็ทำเป็นไม่มีอะไรทันใดนั้นคุณหมอได้ใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตไปที่ตัวของมันหลังจากนั้นเธอเปิดห้องขังจับมีดผ่าตัดแทงเข้าไปที่ปากของสัตว์ประหลาดตัวนี้ชายสองคนตะลึงกับการกระทำไร้ความกลัวของหญิงคนนั้นแน่นอนจุดนั้นคือจุดอ่อนของสัตว์ประหลาดหลังจากนั้นคุณหมอและผู้ช่วยได้ฆ่าสัตว์ประหลาดแล้วเริ่มผ่าตัดโครงสร้างภายในของมันสับสนทำให้เธอรู้สึกกลัวหลังจากนั้นหลังจากที่เจอลำไส้อ่อนรูปร่างที่คุ้นตาข้างในทำให้ทั้งสองคนรู้สึกตกใจมากกระดูกสันหลังของตัวสัตว์ประหลาดและข้อกระดูกสันหลังที่ควบคุมเด็กคนนั้นเหมือนกันมากเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ล้วนแต่เป็นมนุษย์ที่กลายร่างมาหลังจากติดเชื้อปรสิตไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดนับตั้งแต่ดึงกระดูกพวกนั้นออกจากตัวของเด็กเขาก็ตกอยู่ในสภาพหมดสติจากคำบอกเล่าของออเบิร์ตแล้วรอยเป็นโรคปอดเรื้อรังตั้งแต่เด็กแต่ละวันต้องได้ทานยาแต่ในรายการตรวจสุขภาพของเขานั้นแข็งแรงเหมือนกับเสือโดยพื้นฐานเขาไม่มีโรคนี้เพื่อปกป้องเด็กทุกคนที่จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดต่างดาวนอกโลกฮันลี่ไปตามหา รอยและได้เบาะแสสำคัญจากตัวเขารอยหลังจากที่ได้รู้ถึงการช่วยเหลือตัวของเขาหันหน้ามาและพูดอย่างจริงจังทุกคนทั้งหมดล้วนแต่ต้องตายฮันลี่ใช้ชีวิตอย่างปราศจากความกลัวกลางดึกฮันลี่พ่อและคนอื่นไปที่พักผ่อนของพวกสัตว์ประหลาดฮันลี่วางกระดูกสันหลังขึ้นหลังของเขาเพื่อแซมกายเข้าไปข้างในหลังจากนั้นช่วยพวกเด็กๆออกไปข้างนอกอย่างเงียบๆทางเดินมืดมิดบางครั้งก็มีพวกสัตว์ประหลาดออกมาลาดตระเวนและยังมีพวกเด็กๆเดินตามหลังของสัตว์ประหลาดฮันลี่แอบเข้าไปแซมกายนำขบวนของเด็กไปนำพวกเขาเข้าไปในห้องโชคดีที่ความสามารถนับเลขของพวกสัตว์ประหลาดนั้นอ่อนมากนับกี่ครั้งก็จะไม่ได้ว่าเกินมาหนึ่งคนฮันลี่ก็นอนลงเหมือนกับคนอื่นสัตว์ประหลาดนั่งหมอบลงอย่างระวังฮันลี่เปิดตาดูรู้สึกตกใจสัตว์ประหลาดทำเหมือนกำลังดูแลลูกของตัวเองมันเอามือไปจับหัวของฮันรี่ฮันลี่กลัวถึงขั้นไม้กล้าหายใจแรงรอจังหวะสัตว์ประหลาดนอนหลับฮันลี่ดึงมีดออกมาอย่างเงียบๆเตรียมที่กำจัดสัตว์ประหลาดมันตกใจตื่นขึ้นฮันลี่รีบแทงมีดเข้าในปากของมันพวกเด็กๆถูกควบคุมออกมาห้ามแต่ไม่สามารถแทงถึงจุดอ่อนฮันลี่กำลังตกอยู่ในอันตรายโชคดีที่ทีมงานมาช่วยทันเขายิงไปหนึ่งดอกโดนมันเจ็บมากสร้างโอกาสให้ฮันลี่แทงไปที่จุดอ่อนของมันหลังจากกำจัดสัตว์ประหลาดได้พวกเขาหามพวกเด็กๆที่โดนควบงำมาที่ค่ายทหารรีบผ่าตัดกระดูกสันหลังออกจากพวกเด็กๆ